4คนเลยอ่ะขึ้นไปขึ้นไปขึ้น
นะครับสวนสัตว์เชียงใหม่แล้ว ขาวแผงคอสีน้ำตาลเขายาวคล้ายดาบอันนั้นเรียกต้นริมนู้นนะครับ อันนั้นเรียกว่ากวางอี
ใกล้ได้ลูก
ปลาจระเม็ดตัวไหนลูก ตัวปลาแรดอันนี้เรียกว่าปลาแรด เราอยู่ในน้ำไหมเราไม่ได้อยู่ในน้ำใช่ไหม
สองสาม